ฮัลโหล lifestyle by somsa มาแชร์ไอเดียเรื่อง แขนลูกไม้ยาวไปนะคะ แต่สไตล์แขนยังเหมือนเดิมนะคะ และคล้ายๆกับไหล่ตกแล้วก็ลดความสั้นของแขนค่ะ ลักษณะไหล่ตกและลดความสั้นของแขนนะคะ ให้ได้สไตล์เดิมอย่างนี้นะคะ เนี่ย แต่เราจะมาลดทอน สั้นลงค่ะ มาช่างซ่าจะพาทำนะคะช่างซ่าได้ล้อไว้แล้วข้างหนึ่งค่ะ lifestyle by somsa แชร์เดียววันเจิดเกิดขึ้นทุกวันช่างซ่ามาแบ่งปันอีกแล้วค่ะ มาเลย อันนี้นะคะ เราจะมาดูไหล่นะคะ ไหล่ตก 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 ไหล่ตกกี่นิ้วนะคะ ไหล่ตก ไหล่ตกนิ้วครึ่งค่ะช่างซ่าจะเอาขึ้นนิ้วครึ่งให้ลูกค้านะคะ นิ้วครึ่ง ตัดกว้านมาอย่างนี้นะคะ เนี่ย อันนี้เป็นเนื้อไหล่ค่ะ เอาออกนิ้วครึ่ง นะคะ นิ้วครึ่งนะคะ จากเนื้อไหล่นะคะ ตัดเลย ตัดให้เป็น อันนี้เนื้อไหล่นะคะ ตัดให้เป็นตัว V หน่อยนึงนะคะ เพราะไอ้ข้างนี้เราจะเอาเข้านะคะ นะคะปึ๊บ เสร็จแล้วเราก็ หลังจากเราตัดไหล่แล้วนะคะ ตัดไหล่ออกไปที่นิ้วครึ่งแล้ว อันนี้ก็จะเหลืออยู่นิ้วครึ่งนะคะ เพราะว่าเราเฉลี่ยยกตัดไอ้นี่3นิ้ว แต่ถ้ามาตัดตรงนี้ นิ้วครึ่งแล้ว อันนี้ต้องได้นิ้วครึ่งค่ะ เพราะว่าเราวัดลดส่วนตรงนี้3นิ้วไงคะ อันนี้นิ้วครึ่ง อันนี้นิ้วครึ่งก็เป็น3นิ้วนะคะ อันนี้ขั้นตอนในการคิดลด ไหล่ลดแขนนะคะ เนี่ยค่ะ ฝั่งนี้ก็นิ้วครึ่งค่ะ คำว่านิ้วครึ่งคือวัดอันนี้เป็นเกณฑ์แล้วเข้ามานิ้วครึ่งเข้ามานิ้วครึ่งเข้ามานิ้วครึ่งนะคะ ให้ได้นิ้วครึ่งเสมอกันนะคะ เนี่ยค่ะนิ้วครึ่งนิ้วครึ่ง เนี่ยค่ะเห็นไหมคะ คือนิ้วครึ่งก็นิ้วครึ่งให้เสมอเสมอค่ะเนี่ย นิ้วครึ่ง พอเราตัดอันนี้ออกนิ้วครึ่งก็เป็น3นิ้วนะคะเราจะลดความยาวที่3นิ้ว ทีนี้เราก็มาประกอบนะคะ ประกอบนี้เราแบ่งครึ่งเลยค่ะ เนี่ยจับริมนี้กับริมนี้ทีนี้เรามาจับ ริมนี้กับริมนี้ประกบกันว่าอยู่ระดับไหน อันนี้อยู่ที่นิ้วครึ่งค่ะ อันนี้ท้องแขนนะคะ อันนี้อยู่ที่ท้องแขนนะคะ คือวัดเฉลี่ย แขนกับตัวเสื้อได้ ลดออกไปที่นิ้วครึ่งค่ะอันนี้นิ้วครึ่งอันนี้ท้องแขนนะคะ มา แล้วก็แยกตรง ใต้ไหล่เสื้อออกนะคะ แล้วเราก็มาเข้าอันนี้ที่เราเบรกไว้อันนี้จากท้องแขนนะคะ อยู่ที่นิ้วครึ่งนิ้วครึ่ง อย่าดึงผ้านะคะผ้ายืดค่อยๆวาง นิ้วครึ่งปึ๊บ นิ้วครึ่งนิ้วครึ่งนะคะ นี่ นิ้วครึ่งนิ้วครึ่ง นิ้วครึ่ง นิ้วครึ่งค่ะ นิ้วครึ่ง นิ้วครึ่งนะคะ